สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาดูแลต้นพริกแก่ แล้วก็เก็บเมล็ดเก็บอะไรจนหมดแล้วนะคะ เราก็เสียดายมีเหลือแต่ใบเนาะทำยังไงจะเร่งให้เขาออกดอก ได้ดี ป้ากิ๊กก็ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยให้ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วกำลังออกดอก ทีนี้วันนี้จะมาเปลี่ยนดินให้เขา เพื่อที่จะให้ดินเขามีธาตุอาหารอย่างสมบูรณ์เอาไปเลี้ยงดอกเลี้ยงผลของเขาเนาะเอามาดูใกล้ๆนะคะ นี่คือต้นพริกของป้ากิ๊กที่เก็บไปหมดแล้ว แล้วก็ แก่มากก็มีแต่ใบแก่ๆก็เลยตัดทิ้งหมดเลยค่ะ เอากรรไกรมาเล็มแล้วก็ตัดกิ่งด้วยนะ ตัดกิ่งให้สั้นลง ที่จริงสูงกว่านี้ค่ะเนี่ยตัดออกไปเยอะเลย เหลือแต่ก้าน เหลือแต่กิ่งอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แตกใบออกมาใหม่ พอแตกใบออกมาใหม่ ก่อนที่จะแตกใบลืมขั้นตอนนะ ตัดแต่งเสร็จป้ากิ๊กก็ให้ปุ๋ยขี้ค้างคาวด้วยนะ ให้ปุ๋ยขี้ค้างคาวข้างล่างเขา เสร็จแล้วดูแลไปสักพักเขาออกใบออกมาเขาก็จะมีดอกเห็นไหมคะ เนี่ยขาวๆเนี่ย มีดอกออกมา เริ่มจะติดลูกละ เนี่ย เราก็จะมาบำรุงช่วยเขา ให้เขาสมบูรณ์ ดอกเขา ติดลูก ดอกไม่หลุดไม่ร่วง แล้วก็ ป้องกันการเป็นกุ้งแห้งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน2ต้น แต่จะเอามาเปลี่ยนให้ดู แต่คงไม่เปลี่ยนทั้ง2ต้น เราจะเปลี่ยนสัก1กระถาง แต่ให้ดูว่าการทำสาวของเขาใหม่ เขาออกดอกอย่างนี้หมดทั้ง2ต้นเลยค่ะ เห็นไหม ดอกออกมาเพียบเลย แต่อย่าลืมนะ เพลี้ยชอบมากเลย เมื่อกี้ป้ากิ๊กมาดูมดดำไต่เต็มเลยค่ะ เอาเพลี้ยตัวเล็กๆมาปล่อยละ ยังหลงเหลือเลยเนี่ย เมื่อสักครู่นี้ก็เอาน้ำส้มควันไม้มาพ่นละ ต้องพ่นจนกว่าจะหนีนะคะ ตัวเล็กๆ ทีนี้มาดูดินกัน ดินธาตุอาหารหมดแล้วค่ะ แล้ว ก็แน่นด้วย เวลารดน้ำนะคะ น้ำซึมลงไปยากมาก แล้วพอบ่ายๆ เหี่ยวค่ะ ใบออกอาการเหี่ยวๆ เพราะฉะนั้นป้ากิ๊กจะมาเปลี่ยนดินให้เขา เพราะว่าเนื้อดินน่ะแน่น พอเนื้อดินแน่นน้ำลงไปนะอาจจะไม่ถึงข้างใน อาจจะซึมลงริมกระถางอย่างเงี้ย แล้วก็ไหลหนีไป ก็เลยอยากจะมาเปลี่ยนดินให้เขา แล้วก็เปียกอยู่นะ เห็นไหมป้ากิ๊ก แต่ว่าช่วงที่รดนะ เราสังเกตได้คือเอาสายยางฉีดเข้าไปน้ำจะเจิงค่ะ ซึมยากมาก ก็แสดงว่าเนื้อดินนั้นแน่นมาก เราก็จะมาเปลี่ยนให้เขา การเปลี่ยนดินเราก็จะเอาดินที่มีธาตุอาหารใส่ให้เขาเนาะ เนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะเทออกทั้งกระถางก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ป้ากิ๊กไม่เทนะ จะเปลี่ยน เติมลงไป ไม่ได้เปลี่ยนหมดนะคะ ใช้วิธีเอาดินออกแล้วก็เติมลงไป ก็ดีกว่าที่เราจะไปนั่งปลูกใหม่เนาะกว่าจะโต เพาะเมล็ดกว่าจะโตขึ้นมา เพราะฉะนั้นอันนี้ดูแลแล้วก็เก็บกินต่อได้เลยค่ะ ผักชีดูสิเนี่ย
ขุดออกไปแล้ว
เมล็ดผักชีเข้ามางอก
เอามาใส่ตรงนี้
เอาออกไปเลยผักชีเต็มสวนแล้วล่ะ
เอาไปปลูกตรงนี้
<laughs> คุณลุงบอกเอาไปปลูก <laughs> เมล็ดกระเด็นมา ก็มางอก
ขุดไปเล็กๆหน่อย
พริกนี่ตายยากนะคะ ตายยากป้ากิ๊กเคยถอนละ ถอนโยนไปออกจากกระถางถอนคือจะทิ้ง เป็นอาทิตย์ยังไม่ตายละค่ะแต่ไม่ได้เอาตากแดดเนาะถอนไว้ในร่ม โยนไว้เขาก็ไม่ตายค่ะ ตายยาก เอาแค่นี้ ลึกละ ทีนี้ดินนะคะ ดินที่เราจะเติมลงไปเนี่ยอันนี้เป็นดินกระสอบที่ซื้อมาป้ากิ๊กไม่ได้ร่อนเพราะว่าเห็นว่าเป็นต้นพริกต้นใหญ่แล้วก็ เก็บเอาก้อนที่เป็นแข็งๆทิ้ง อย่างเงี้ยถ้าแข็งก็ออกไปก่อน เราก็เติมธาตุอาหารให้เขา ใครมีปุ๋ยตัวไหนก็เอามาใส่นะคะป้ากิ๊กจะใส่ปุ๋ย อินทรีย์ ใครมีปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ก็แล้วแต่สะดวกเอามาเติม ป้ากิ๊กก็จะเติมปุ๋ยอินทรีย์ไป2กระบวยอย่างเงี้ย2ที่ตักนี่แหละ
หรือข้อบอกระวังขี้ไก่ก็ใส่เยอะตายไปเลย
ทีนี้ตัวพิเศษของป้ากิ๊กวันนี้ นี่ค่ะ ใครเคยเห็นไหมแต่บางคนเขาก็เคยใช้แล้วนะถ่านชาโคค่ะถ่านชาโคก็คือชาโคนนะคะคอโอลอโคนค่ะ ถ่านชาโคนคือเป็นการหมักด้วยจุลินทรีย์หลากหลายชนิดแล้วแต่ แหล่งที่มานะคะ มีจุลินทรีย์หลากหลายชนิดที่หมักลงไปแล้วก็แช่ไว้นานแต่ตัวนี้หมักเป็นเดือนแล้วนะคะ นี่ค่ะ จุลินทรีย์ทุกอย่างอยู่ในนี้ จะเอาผสมเข้าไปเดี๋ยวจะอ่านสรรพคุณให้ฟังนะคะ ใส่เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี นะ แล้วป้ากิ๊กจดมาจะอ่านให้ฟังเพราะว่า5ข้อที่ท่องจำไม่หวัดไม่ไหวนะคะประโยชน์ของถ่านชาโคลก็คือ ปรับปรุงดินให้มีความโปร่งเห็นไหมดินมันแน่นเราก็จะผสมเข้าไปให้เขา โปร่งแล้วก็เก็บความชื้นถ้าหน้าแล้งเนี่ยเหมาะมากๆเก็บความชื้นให้ดินนะคะ และอีกอย่างก็คือดูดซับโลหะหนักที่เป็นอันตรายกับพืช แล้วก็สิ่งที่มีชีวิตอยู่ในดินเนี่ยเขาจะดูดซับออกไปโลหะหนักต่างๆเนี่ย สิ่งมีชีวิตในดินก็จุลินทรีย์ต่างๆ พวกไส้เดือนพวกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นพอเราใส่เข้าไปเนี่ยเขาจะเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ต่างๆ ที่เราลดเข้าไป อาจจะเป็นจุลินทรีย์นมสดจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง EM อะไรก็แล้วแต่นะคะ จุลินทรีย์ที่เราลดเข้าไปเนี่ยเขาจะไปอาศัยอยู่ในถ่านพวกนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่สำคัญจริงๆก็เป็นแหล่งคาร์บอนไดออกไซด์เพราะว่าพืชเนี่ย เวลาปรุงอาหารนะคะเขาต้องการคาร์บอนไดออกไซด์นี่เป็นอย่างมากเลยประมาณสัก 60% ที่เหลือเป็นธาตุอาหาร นะคะ ที่พืชต้องการแต่ 60% เนี่ยเขาต้องการคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้แหละเพราะฉะนั้นเอาใส่เข้าไปในผักงามแน่ ผักพืชผลต่างๆเนี่ยเดี๋ยวป้ากิ๊กใส่ให้ดูนะคะ เราจะคลุกเข้าไปเราคลุกแค่นี้ก่อนยังไม่คลุกหมดเพราะว่าอาจจะเหลือกระถางเนาะ ใส่เข้าไป ทีนี้ก็ไม่แน่นแล้วค่ะร่วนซุย นะ เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ ให้คาร์บอนไดออกไซด์กับพืช เก็บความชื้นในดินได้ดี ช่วงนี้ไม่มีฝนแล้วถือว่าเข้าหน้าแล้งนะคะ
หน้าร้อน
หน้าร้อนนี่แหละก็จะเป็นแล้งละ ก็เหมาะสมมากๆที่จะใช้ถ่านชาโคลตัวนี้นะคะ ลืมบอกเนาะเดี๋ยว
แล้งคือหน้าหนาวหน้าแล้ง
หน้าแล้งคือหน้าหนาว นี่ผ่านหน้าหนาวมาแล้วก็จะถ้าทางอีสานก็จะเข้าแล้งแล้วเพราะเนี่ย ถุงหนึ่งกิโลหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องสั่งนะ <laughs> แพ็คไม่มีเวลาไปเอาพนักงานมาแพ็คค่ะ ถุงหนึ่งกิโลหนึ่ง15 บาทถูกมากๆคนทำเหนื่อยตายเลยนะคะ เนี่ยหมักเป็นเดือนแล้วต้องมานั่งโขลกกันอีก เดี๋ยวสรรพคุณใบนะคะให้เขาปริ้นออกมาก่อน อันนี้เอาให้ดูก่อนเนาะ ว่า ถ่านตัวนี้คุ้มมากเลย15 บาทเนี่ยกิโลหนึ่งเต็มๆเลยค่ะ ผ่านการหมัก1 เดือนและจุลินทรีย์ที่เอาใส่ก็หลากหลายชนิดประมาณ 6-7 ชนิดนะคะที่ใส่ลงไปหมักในถ่านชาโคล รวมทั้ง EM อะไรก็มีในนี้เสร็จหมด ทีนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ป้ากิ๊กก็จะมาเปลี่ยนเหมือนกันแล้วที่ใส่ไว้เนี่ยเห็นไหมจะเป็นพวกขี้ค้างคาวเป็นเม็ดๆขาดไม่ได้นะคะผักกินผลป้ากิ๊กจะใส่ตลอดเลยเนี่ยเข้าถึงออกดอกติดดอกติดผลเนาะ วันนี้ รีบถ่ายคลิปเย็นป้ากิ๊กก็ไม่หยิบเบอร์โทรศัพท์มาอีกละ
พูดเอาพูดเอา จบแล้ว
ช่องทางติดต่อป้ากิ๊กนะคะเบอร์โทรศัพท์ของป้ากิ๊กก็คือ 080-752-7300 ไลน์ป้ากิ๊กก็ยุพาลัยนะคะ ตัวเล็กโอ้โหร้อนเหงื่อไหลค่ะ yupalai2499 นะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ร้อนเหงื่อเข้าตาเอาคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ